สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังว้าวุ่นใจเพราะคุณ ลัคนาราศีของคนคนนี้นะคะ มีราศีตุล ราศี มีน กรกฎ พิจิก เมษ สิงห์ ธนู มาเยอะเหมือนกัน เมษ สิงห์ ธนู ตุล นะคะ เป็นคนที่ เป็นคนยึดมั่นถือมั่น เป็นคน จริงใจ ซื่อสัตย์ ซื่อตรง ลักษณะของเขาอะนะ เป็นคนที่แบบพูดจาตรงไปตรงมาค่ะ แล้วก็ เวลาทำอะไรหรือคิดอะไรค่อนข้างที่จะใช้ตรรกะ มีเหตุมีผล แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างดื้อด้วย ดื้อ แบบ ดื้อดึงอะดื้อดึง ดื้อดึงแบบว่าไม่ค่อยยอมใคร ไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าตัดสินใจอะไรไปแล้ว จะดื้อทำอยู่อย่างนั้นอะต่อให้มองเห็นแล้วว่ามันสำเร็จได้ยาก มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่หวังอะไรอย่างเงี้ย มองเห็นปลายทางละ แต่ว่า ก็ยังดื้อไปจนสุดทางจนได้อะ ต่อให้ใครจะบอกอะไรยังไงก็จะไม่ค่อยเชื่อ นะคะ เป็นคนค่อนข้างเก็บกดอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้มีความเก็บกดอะคือมีอะไรจะไม่ค่อยบอกใคร ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรกับใครอะจะเก็บเอาไว้อยู่คนเดียวแล้วก็อดทนเก่ง อารมณ์ มีความอ่อนไหวอยู่ในตัวเองนะคะ คือเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก เวลารักใครคือก็รักก็ทุ่มเทเต็มที่ แล้วก็ต้องการความรักการทุ่มเทเต็มที่เหมือนกัน แต่ว่า เวลาที่คนรักหรือคนอื่นๆอะคนใครก็แล้วแต่ทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือทำอะไรให้เขารู้สึกแย่เขาจะไม่ค่อยต่อว่านะจะไม่ค่อยพูดจะเก็บอาการ แล้วก็ จะทนจนถึงที่สุดอะทนจนแบบทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะพูดออกมา ถ้าเขาพูดหรือบ่นหรือต่อว่าอะไรใครนั่นหมายความว่าเขาเก็บมานานแล้วนะเขาทนมานานแล้วจน ตอนที่เขาพูดเนี่ยคือเขาทนไม่ไหวแล้วนะ คนคนนี้เนี่ย เดี๋ยวขอดูว่าเขากับคุณเป็นอะไรกันอ่ะ โอเค ลักษณะเป็นเพื่อนแต่มากกว่าเพื่อนอะแต่ก็ไม่ใช่แฟนแต่มีความรักให้กับคุณ <laughs> งงไหมคือคนคนนี้เป็นคนที่รักคุณชอบคุณ มีความรู้สึกในเชิงชู้สาวให้กับคุณอะแต่ว่าสถานะของเขาอะอาจจะไม่ใช่แฟนไม่ใช่คนรักของคุณ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้อะมันไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดา ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่ คือเขาอาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนของคุณเป็นเพื่อนสนิทของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบประมาณว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะคะคนคุยของคุณที่ เรายังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่แฟนอะยังไม่ได้แบบว่า คบหากันจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกอะจริงจังนะ ในเชิงของความรู้สึกมันจริงจังแต่สถานะมันไม่จริงจัง งงไหม เพราะอะไรก็ไม่รู้มันติดอะไรสักอย่างมันติดปัญหาอะไรสักอย่างไหนติดอะไรคะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ในเมื่อความรู้สึกมันจริงจังอะแต่ว่าทำไมสถานะถึงเป็นได้แค่นี้อะ มันมี อุปสรรคมันมีปัญหามันมีอะไรบางอย่างที่ขัดขวางไม่ใช่บางอย่างด้วยหลายอย่างด้วยที่ทำให้เขากับคุณอะ คบหากันแบบจริงจังแบบเป็นแฟนมีสถานะคนรักกันไม่ได้ เขารักคุณมากนะเขาชอบคุณมากๆเลย แต่จำใจที่จะต้อง ปล่อยมือจำใจที่จะต้องหันหลังให้ อุปสรรคตรงเนี้ย มีเรื่องอะไรอ่ะ มันมีเรื่องอะไรอ่ะอ๋อ รักสามเศร้าเราสามคน คือไม่ใครก็ใครอาจจะมีแฟนหรือมีคนรักมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วอ่ะไม่เขาก็คุณอ่ะ แต่ดันมาชอบกันดันมามีความรู้สึกดีๆต่อกัน สามสามนะคะสามถ้วยอ่ะใช่มันมีใครบางคนอ่ะที่มีคอมมิชเมนต์อยู่แล้วคือมีสถานะไม่ได้โสดอ่ะ ไม่ได้โสดมีเจ้าของอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ คบหากันไม่ได้ แต่รักนะชอบนะ โอเค แล้วเขาว้าวุ่นใจอะไรคะ ว้าวุ่นใจอะไรล่ะ ก็ต้องว้าวุ่นใจเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า หนึ่งถ้าตัวเขาอ่ะเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว ก็คือเขาว้าวุ่นใจว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง แสดงว่าไอ้รักอ่ะเขารักคุณมากแต่อีกคนนึงอ่ะมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาอ่ะปล่อยมือไม่ได้เหมือนกันคนอีกคนนึงของเขาก็ต้องสำคัญมาก เหมือนกันเช่นเขาคนคนนั้นอ่ะอาจจะดีกับเขามากไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแล้วรักเขาดีกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คบหากันมานานแต่เขาดันไปรักคุณไปชอบคุณเขาก็ทิ้งคนเก่าของเขาไม่ได้เขาก็ทิ้งคนปัจจุบันของเขาไม่ได้ ทิ้งเพื่อที่จะมาหาคุณอะไรเงี้ยก็ทำไม่ลง เพราะไม่อยากทำให้ใครเสียใจอันนี้หนึ่งอันนี้คือถ้ากรณีที่เขา มีตัวจริงนะคะมีคู่ของเขาอยู่แล้วกับสองก็คือกรณีที่คุณ มีแฟนหรือมีคู่มีตัวจริงของคุณอยู่แล้ว คุณมีเจ้าของอยู่แล้วเขาก็ ว้าวุ่นใจอ่ะกลัวว่าคุณจะเลือกใครอ่ะเขากลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขา คุณยังดูโลเลยังดูแบบเหมือนตัดสินใจไม่ได้ เหมือนแบบ ก็ดูว่า มีใจให้เขานะก็ดูเหมือนคุณมีใจให้เขานะแต่คุณก็มีแฟนอยู่แล้วอ่ะแล้วแฟนคุณก็ดีกับคุณมากด้วย คุณเหมือนจะปล่อยมือจากแฟนคุณไม่ได้จากคนรักของคุณไม่ได้ แล้วเขาล่ะสุดท้ายแล้วเขาจะต้องเสียใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความว้าวุ่นใจเรื่องเนี้ยค่ะว่าสุดท้ายคำตอบมันจะเป็นยังไงมันจะลงเอยยังไงยังตัดสินใจไม่ได้ยังมองไม่เห็นยังมองไม่เห็นหนทางยังมองไม่เห็นทางออก ไอ้ที่มันมองไม่เห็นทางออกเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนอ่ะมันมีคนที่ลังเลมันมีคนที่โลเลคือถ้าเขาเป็นคนที่มีคู่มีเจ้าของก็เป็นตัวเขาเองนั่นแหละที่โลเลที่ลังเล แต่ถ้าเป็นกรณีคุณที่มีคู่มีเจ้าของก็เป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่โลเลแล้วแบบพยายามที่จะรักษาเอาไว้อ่ะ คนที่ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาอะนะ คนที่มีเจ้าของอะพยายามจะรักษาเอาไว้ทั้งสองคน คือ ยังปล่อยมือไม่ได้สักคน ยังเลือกไม่ได้ แต่ก็อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนอะในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดความว้าวุ่นใจนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ